สาธิตวิธีการให้ออกซิเจน อุปกรณ์สำหรับให้ออกซิเจน Nasal Cannula เปิดอัตราการไหลของออกซิเจนได้สูงสุดไม่เกิน 6 ลิตรต่อนาที ผู้ป่วยจะได้ออกซิเจนความเข้มข้นประมาณร้อยละ 24-45 หน้ากากออกซิเจนธรรมดา Simple Face Mask เปิดอัตราการไหลของออกซิเจนอย่างน้อย 5-8 ลิตรต่อนาที ผู้ป่วยจะได้ออกซิเจนความเข้มข้นประมาณร้อยละ 40-60 หน้ากากออกซิเจนชนิดมีถุงเก็บออกซิเจนมีลิ้นกั้น Non-rebreathing Mask เปิดอัตราการไหลของออกซิเจน 10-15 ลิตรต่อนาที ผู้ป่วยจะได้ออกซิเจนความเข้มข้นประมาณร้อยละ 90-100 ออกซิเจนที่ใช้ทางหลอดลมคอ Tracheostomy Mask Collar Mask เป็นอุปกรณ์ให้ออกซิเจนในผู้ป่วยที่หายใจทางท่อหลอดลมคอ
อุปกรณ์อื่นๆ Corrugated Tube เครื่องวัดออกซิเจน Pulse Oximeter กระปุกให้ความชื้น Humidifier เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ถังออกซิเจน ตัวควบคุมแรงดันแก๊ส Flow Meter วัตถุประสงค์ 1. เพื่อบรรเทาการหายใจลำบากจากภาวะพร่องออกซิเจน 2. เพื่อเพิ่มออกซิเจนในเลือดและรักษาระดับออกซิเจนในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ 3. ลดการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ
พยาบาลคะ พอดีว่าป้าแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกค่ะ
คุณป้ามีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นหน้าอกค่ะ เหมือนจะหายใจไม่ออก
แน่นหน้าอกเหรอคะ มีจุกเสียดใต้ลิ้นปี่ไหมคะ
แน่นตรงหน้าอก
คนไข้คะ เดี๋ยวพยาบาลจะไขหัวเตียงสูงให้นะคะ ขอเครื่องวัดออกซิเจนหน่อยค่ะ คนไข้เหนื่อย พยาบาลขออนุญาตจับชีพจรหน่อยนะคะ จับชีพจรได้ 108 ครั้งต่อนาที ต่อด้วยนับการหายใจได้ 32 ครั้งต่อนาที วัดออกซิเจน sat ได้ 93% แจ้งพยาบาลหัวหน้าเวรให้รายงานหมอ พร้อมเตรียม Simple Face Mask ในช่วงนี้พยาบาลจะทำการใส่ Simple Face Mask เปิด 5 ลิตรต่อนาที ดูอาการคนไข้ภายใน 1 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ มีเคส call ชุดค่ะ คนไข้ชื่อคุณเชษฐา จำปาบุรี เตียง 10 มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจได้ 32 ครั้งต่อนาที ชีพจร 108 ครั้งต่อนาที ออกซิเจน sat ได้ 93% ค่ะ
หลังจากพยาบาลได้ทำการให้ออกซิเจนไปแล้ว 1 นาที อาการไม่ดีขึ้น หายใจได้ 36 ครั้งต่อนาที ชีพจรได้ 114 ครั้งต่อนาที ออกซิเจน sat ได้ 92% เปิดออกซิเจนเพิ่มเป็น 8 ลิตรต่อนาที หลังจากให้ออกซิเจนครบ 1 นาที วัด vital sign ซ้ำได้หายใจ 38 ครั้งต่อนาที ชีพจร 120 ครั้งต่อนาที ออกซิเจน sat ได้ 92% พยาบาลจะใส่เป็น Mask with Bag เปิดที่ 10 ลิตรต่อนาที ครบ 1 นาที พยาบาลจะทำการวัด vital sign ซ้ำ ได้การหายใจ 30 ชีพจร 106 ครั้งต่อนาที ออกซิเจน sat 96% ค่ะ คุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือเปล่าคะ
ดีขึ้นแล้วจ้า
งั้นเดี๋ยวพยาบาลขอให้ออกซิเจนอันนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าดีขึ้นยังไง เดี๋ยวพยาบาลจะมาเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ